สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วยพบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่ง รอบทบทวนก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสตี 5ถึง6โมงเช้า เอาอย่างนี้ครับ ตอนนี้เราจะมาทบทวน วิถีชีวิต การใช้ชีวิตที่ทำให้สุขภาพที่ดี วิถีก็แปลว่าทางเดินนะครับ ทางเดินเพื่อสุขภาพที่ดี ครับ เราเริ่มเลย เริ่มจากชมรมคนรักสุขภาพ 79 อ ที่เรานำเสนอนะครับ อีกอ 7 อ และอีก 79 นะครับ 7 อ กับ 79 79 คือโพชฌงค์7ทางสู่ พระนิพพานนะครับนะฮะ ทีนี้เรามาเริ่มเลย อที่ 1 อิทธิบาท 4 เราจะสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ หรือเราอยากจะมีสุขภาพดี เราต้องพิจารณาด้วยอิทธิบาท 4 นะครับ อิทธิบาท 4 ที่นี้เราก็ต้องมารู้ว่า <coughs> เวลาเราจะดูการดูอย่างนี้นะครับ นะฮะ <coughs> อิทธิบาท 4 ก็หมายถึง ในตามธรรมะตรงๆเลยนะ ก็คือ หนทางแห่งความสำเร็จ ตามบาลีเป๊ะก็มี ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ถ้าใครอ่านหนังสือ มะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็ง นะครับ เราก็มีนักเขียน รุ่นเก่าแก่เลยนะครับ ท่านมาสรุปว่า ก็คือเป็นภาษาเรานะครับ มุ่งมั่นภาคเพียรฝักใฝ่ใคร่ครวญ ฉันทะก็มุ่งมั่น นะฮะ วิริยะก็ภาคเพียร จิตตะก็ฝักใฝ่เอาใจใส่ วิมังสาก็ ภาคเพียร ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสามุ่งมั่นภาคเพียรฝักใฝ่ใคร่ครวญนะครับ ทีนี้ ธรรมะอันเนี้ยมันทำให้เราเอามาพิจารณาเพื่อจะ สร้างวิถีการ ใช้ชีวิตให้สุขภาพที่ดี อย่าลืมนะครับ วิถีคือทางเดิน <laughs> ทางเดินของชีวิต ฉันทะนี่ก็คือความพอใจ ความพึงพอใจ อยากได้นู่นอยากได้นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่กิเลส <laughs> เป็นแบบของพระพุทธองค์ นะครับ เราพอใจ ถ้าเราพอใจในสิ่งใดอะไร เราก็เรียกว่าเรามีฉันทะ เราพอใจในสิ่งนั้น พึงพอใจในการทำงาน พึงพอใจใน ภูมิใจในตัวตนของเราเองก็เรียกว่า เป็นฉันทะแหละ ทีนี้ถ้าเราในด้านสุขภาพเราเอาฉันทะมาในด้านสุขภาพเราก็บอกว่าอย่างนี้ครับ ก็คือเราต้อง รู้สึกว่าเรามีความยินดี ฉันทะเนี่ยเรามีความยินดีที่ได้ฝึก ตนเอง ดูแลตนเอง นะฮะ แม้แต่ยามเจ็บไข้เราก็ดูแลอย่างมีจิตใจที่เบิกบาน คือไม่กลัวจะทำไปของเราเดี๋ยวเราก็ จะได้ดี เดี๋ยวเราก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉันทะเนี่ยครับมันจะทำให้เราพอใจสิ่งที่ชีวิตเรากำลังดำเนินอยู่เราก็จะ เมื่อเจออุปสรรคเจออะไรร่างกายเจ็บป่วยหนักหนาสาหัสยังไงเราก็ยัง จะต่อสู้ไม่ยอมแพ้ เพราะเรามีฉันทะ เรามีฉันทะคืออะไร เรามีความพึงพอใจที่เราจะมี สุขภาพดีพึงพอใจในการกระทำที่ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนะ ก็ตกลงอันเนี้ย ที่หนึ่งที่เรามาใช้คือการที่ มีอิทธิบาทสี่ข้อที่หนึ่งคือฉันทะความพอใจ แต่เราพอใจที่จะทำตัวให้ อยู่ต่อสู้กับเชื้อโรคได้ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ เราก็จะมีความ มุ่งมั่นนะครับมุ่งมั่นก็เข้ามาตรงวิริยะ วิริยะก็หมายถึงความภาคเพียรคือขยัน สู้ตาย นะครับ อย่าลืมครับว่าวิริยะนี่ยังมีแปลว่ากล้าหาญด้วยนะครับ ก็มาเนี้ยพอตรงเนี้ยเราก็มี การกระทำอย่าง ต่อเนื่องไม่ขาดตอนคือถ้าเราจะดูแลสุขภาพเราให้ดี อะไรที่ทำดีๆอยู่แล้วแบบสมมติว่าเรารับทานมังสวิรัติแล้วดีๆจนสุขภาพเยี่ยมแล้วเกิด เฮ้ยเลิกดีกว่า <laughs> อย่างนี้เรียกว่าวิริยะหายไปนะครับต้องเอาสู้กันหน่อย นะครับภาคเพียร ทำ ร่างกายให้แข็งแรง การภาคเพียรทำให้ร่างกายให้แข็งแรงแน่นอนอาจจะต้องเอาเหงื่อเข้าแลกแล้วนะครับ เพราะว่าในการทำร่างกายให้แข็งแรงอันหนึ่งก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายถ้าตาม ทฤษฎีก็ออกกำลังกายให้เหนื่อยขนาดร้องเพลงไม่ได้สักวันละครึ่งชั่วโมง นะครับไอ้อย่างนี้ก็จะผ่านได้การที่จะออกกำลังกายขนาดนี้ก็ต้องพึ่งความพยายาม ถ้าทำดีก็ต้องน่า ต้องมีวิริยะแหละภาคเพียรนะภาคเพียรทำอย่าง คือทำอย่างสม่ำเสมอไม่เลิก ทำไปจนร่างกายมีภูมิต้านทานและก็คุ้นเคยกับ การออกกำลังจากที่หอบแหกๆก็จะหอบน้อยลงนะครับ การเดินทางก็จะทำให้ จิตใจมันผ่องแผ้ว กล้ามเนื้อที่ห่อเหี่ยวก็เริ่มกลับมาคืนนะ ทีนี้ พอมาจิตตะจิตตะคือการเอาใจใส่ ต่อสิ่งต่างๆนะครับ ทำอะไรก็ต้องมีสตินะต้องมีสติเลยนะครับ รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่แล้วเอาใจใส่ให้มัน บรรลุ วัตถุประสงค์ให้ได้อย่างแน่ๆเลย ในการดูแลสุขภาพนะ เราก็ต้องเอาใจใส่ดูแลสุขภาพของเราว่าเป็นอย่างไรทำอย่างนี้แล้วสุขภาพดีขึ้นไหม ถ้าดีขึ้นทำต่อถ้าไม่ดีก็ค่อยๆถอยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น นะครับ ถ้าทำแล้วดีก็เอาลุยต่อมาลุยต่อรับประทานอาหารเว้ยไม่กินเนื้อไม่กินอะไรถ่ายสบายถ่ายคล่องเราก็จะไม่ย้อนกลับไปกินเนื้ออีกแล้วนะครับ เสร็จแล้วอัน อิทธิบาทสี่สุดท้ายก็คือวิมังสา ใคร่ครวญนะครับ ก็คือการไตร่ตรอง ดูเหตุผลผลที่เกิดขึ้น เราต้องใช้สติปัญญาเราตรองว่าไอ้ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันประสบความสำเร็จ แล้วผลจากการสำเร็จเนี่ยมันมีอะไรต้องปรับปรุงอีกไหม ผลสำเร็จมันออกมาช้าไปไหมอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอา เรื่องสุขภาพเราก็ต้องดูว่าไอ้ที่เรารับประทานอาหารไปแล้วอันนี้ดีเว้ยมี ทำให้สุขภาพดีหรือ ไอ้นี่ไม่ใช่แฮะกินแล้วดูดีแต่พอเลิกกินแล้วไม่ดี เอ๊ะ สมุนไพรพวกนี้มันใส่สเตียรอยด์ให้เรากินหรือเปล่าก็ต้องค่อยๆดู แม้แต่รับประทานอะไรไปแล้ววันแรกๆดูดีแต่พอไปเอ๊ะทำไมโทรมทำไมหน้าบวมอย่างนี้เราก็ต้องตัดออก เพราะฉะนั้น การที่เราจะต้อง ดูแลตัวเองใน วิมังสานี่สำคัญนะครับต้องไตร่ตรองให้ละเอียดรอบคอบเลยไม่ใช่ให้เขา ใส่ยาหลอกเรา เรากินเราคิดว่าดีแต่ว่าพอไปแล้วก็ไม่ดี อันนี้ครับก็ต้องมาดูว่า ทำอย่างไรเราก็จะมาสรุปว่าตกลงยังไง ในสมัยหนึ่งนะพระพุทธองค์ เคยตรัสบอกว่าอยากมีอายุยาวเป็นร้อยปีเป็นกับเป็นกันอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องบำเพ็ญอิทธิบาทสี่นะไหม อย่างเงี้ยครับก็เราก็พอจะ ได้อยู่ดีหน่อยนะครับเนี่ยตอนที่หนึ่ง อที่หนึ่งคืออิทธิบาทสี่วันนี้เรามา ค่อยๆสรุปกันทีละนิดทีละนิดนะครับ ทีนี้เราก็มาดูมาอธิบายรายละเอียด เจ้าอิทธิบาทสี่เนี่ยครับ มันสามารถอธิบายได้เยอะแยะได้หมดเลย เราจะทำให้เรามีความสุขมีอายุยืนยาว ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ถึงเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วทำยังไงถึงจะหาย อันนี้ถ้าเราเอาดู แบบคุยกันแบบดร.ฮิโรมิชินยา คือ ทำให้มีความสุขมีอายุยืนยาวนะ แล้วไม่มีโรคภัยไข้เจ็บและ จะต้องมีสุขภาพดีไม่ใช่อายุยืนแต่นอนแบบให้เขาหยอดน้ำข้าวต้มอย่างนั้นไม่เอา ดร.ฮิโรมิชินยาท่านบอกว่าท่านจะอยู่100 ปีแบบ แข็งแรง นะก็มาดูตรงนี้เราก็แน่นอน วิธีการของเราชมรมผู้รักสุขภาพ7 อ 9 อ แล้วก็ยังเดิม อิทธิบาท4อารมณ์อากาศอาหารออกกำลังกายเอนกายแล้วเอาพิษออกจากร่างกายอันนี้คือ7อย่าง แล้วก็มีการสวดโพชฌงคปริต แล้วพิจารณาโพชฌงค์แต่ละข้อแต่ละข้อไปนะครับ ทีนี้เรามาบอกว่า <coughs> พอเราใช้หลักอย่างนี้ครับ เราต้องถามว่า เวลาเรานอนเจ็บป่วยนะ เราจะนอนรอความตายไปวันๆหรือ พอเราก็เสียแล้วถูกสะกดจิตว่าเอ้ยอย่าไปทำทำไม่นู่นไม่ได้ทำไม่นี่ไม่ได้หรือทำแล้วเรามีปัญหาก็ สะกดจิตตัวเองว่าแก่แล้วทุกอย่างมันทำอะไรไม่ได้หมดเพราะแก่แล้วอันนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ พอเราต้องดูว่า พอเราใช้อิทธิบาทสี่เราต้องมาดูพิจารณาอย่างนี้นะ ไม่ใช่พอไปถึงหมอ <laughs> หมอบอก เฮ้ยมันก็เป็นโรคชราอายุเท่านี้ก็ได้แค่นี้แหละ นะครับ ถ้าคิดอย่างนี้ก็แปลว่าตายแน่ <laughs> นะคือไม่สู้เลยครับคือถูก ไปถามหมอแล้วหมอท่านก็บอกว่ามันก็ธรรมดาอายุขนาดนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่หรอก นะ เราก็ต้องมาเริ่ม ใหม่ดูใหม่เอาฉันทะมาพิจารณาความพึงพอใจของตัวเราเอง ว่าทำอะไรแล้วให้มันเบิกบานสำราญใจ นะ ทำอะไรสม่ำเสมอไม่ขาดตอนออกกำลังกายให้ดีๆเลยนะ มีจิตตะดูวิธีทาง นะ ทำยังไงให้มีสุขภาพดีมากขึ้นมากขึ้นมีวิมังสาก็ไตร่ตรอง ทำอย่างไรไอ้ทำที่เราเสื่อมเราก็ไม่เอาอันนี้สำคัญ สำคัญที่สุดเราเป็นมนุษย์ เราต้องต่อสู้นะครับเราต้องต่อสู้ อันไหนที่ทำแล้วมันไม่เข้าท่าเราก็เปลี่ยน นะ อันไหนไม่เข้าท่าเราก็เปลี่ยนอารมณ์ ถ้ามันเครียดโกรธนู่นโกรธนี่เราก็ปรับได้ไหม การออกกำลังกายเป็นยังไงนะ เหนื่อยมากไหม รับประทานอาหารมันไม่อร่อย ทำยังไงจะให้อร่อย คือทำยังไงไม่ใช่อร่อยทำยังไงให้พอใจ กับอาหาร มันไม่อร่อยแต่มันกินดีสำหรับสุขภาพนะอย่างน้อยพรุ่งนี้เช้าตอนถ่ายรู้เลย ไอ้ที่ รับประทานอาหาร คืออร่อยปากแล้วไม่สะดวกที่ก้นเนี่ยไม่ควรทำนะครับนะ เสร็จแล้วมาก็มาว่าอย่างนี้ เสร็จแล้วพอมาถึงตรงเราเองพออายุมากใกล้เกษียณแล้วเนี่ยเราต้องพิจารณาว่า เราทำอะไรกับสุขภาพของเราอย่างไรหรือยังนะ ต้องดูนะครับ เราดูโรคร้ายต่างๆอาจจะทำให้เราที่เราเป็นป่วยนู่นป่วยนี่อาจจะเพราะเราเครียด นะทำตัวเหี่ยวเฉา เหี่ยวเฉาเพราะว่าโดนสะกดจิต เป็นนิดเป็นหน่อยไปถามเขาบอกโอ้ยอย่างนี้แหละแก่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ใช่ ไม่ใช่ละครับ นะครับ อย่าไป ทำตัวเหี่ยวเฉาทำอะไรไม่ได้ทำหน้ายุ่งทั้งวันไม่ยิ้มไม่หัวเราะนะ กินยาก็ไม่อยากกินไม่สู้ทั้งนั้นนะมันแก่แล้วเดี๋ยวก็ตายเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้อย่างเงี้ยถ้าใจคิดอย่างนี้ตลอดเวลานะ มันไปเร็วมากเลยสำหรับสุขภาพนะมันก็ถดถอยลงปุ๊บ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 เลย คือรู้สึกว่าเอ้ยมัน กำลังมันไม่มีแล้วนะมันอยู่ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ว่าหากเราคิดสู้นะ เราต้องคิดถ้าใจมันคิดสู้มันสู้ได้เลยครับ พอใจในการต่อสู้นั่นนะครับ ก็โอกาสจะชนะก็ยิ่งเยอะชนะแปลว่าอะไร ไม่ใช่เป็นหนุ่มเป็นสาวไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไม่ใช่ครับสามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุข ไม่ เจ็บปวดไม่ทรมาน อาจจะเคลื่อนไหวช้าลงแต่ว่าก็ถึงเป้าหมาย เช่น ไปทัวร์ พวกคนหนุ่มสาวเขาอยู่หน้ารีบๆเลยเราก็ค่อยๆกระต้วมเตี้ยมไป แต่เราก็ถึง นะครับ มันก็ไปได้แล้วก็ถ้าหากไปทัวร์นี่นะครับหนุ่มสาวก็คอยดูแลเรา เราก็บอกว่าไม่เป็นไรไปครับผมไปเรื่อยๆเลย แต่ทีนี้เขาไปเที่ยวเสร็จแล้วก็กลับมาแล้วเรายังไม่ถึงเป้าหมายเราก็อาจจะ หันหลังกลับเดินไปกับเขาก็เดินกลับเลยก็ได้แต่ว่าไม่ส่วนมากทัวร์เขาจัดเวลาพอ สำหรับผู้ที่เคลื่อนไหวช้าเดินช้านะ ว่ากัน พอเราปรับตัวได้อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่เรามาถึงตรงนี้ เพื่อจะเข้ามาถึง การคิดสู้อารมณ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับความคิดเรื่องอารมณ์เนี่ย ร่างกายเนี่ย <coughs> มันจะ สู้โรคภัยไข้เจ็บได้ก็ด้วยอารมณ์ คือการที่มีสมาธิมีสติ อย่างนี้ชัดเจนว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้ จิตสงบมีสมาธิ ร่างกายมันก็จะสร้างภูมิต้านทานได้ดี จะทำให้ภูมิต้านทานดี อารมณ์ต้องดีอารมณ์ต้องดีต้องคิดเชิงบวกครับ แม้อะไรมันแช่งหมด <laughs> อะไรก็เฮงซวยหมดโอ้อยู่ประเทศนี้ไม่ดีหมดอะไรก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีเครียดมันไปทุกอย่าง นะ ไอ้อย่างเงี้ยครับ จิตใจมันว้าวุ่นอย่างเงี้ย ร่างกายมันก็มีความเครียด การสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายก็ลดลง นะครับ ถ้าสมมติว่าเราตัดพวก ไม่ เราสามารถคิดในแง่บวกได้นะอะไรก็มันเป็นอย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะ เราก็อย่าไปเครียดกับมันเราอยู่กับมันได้แล้วกัน แล้วตรงนี้ให้รู้นะครับถ้าหากเราทำให้จิตสงบ ที่ว่าภูมิต้านทานมันเพิ่มขึ้นเพราะอย่างนี้ครับ พอเราจิตสงบร่างกายมันก็จะหลั่ง โกรทฮอร์โมนออกมาโกรทฮอร์โมนนี่มันจริงๆมันก็สร้างจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าพิทูอิตาลีนะครับ มันเป็นต่อมเล็กๆแต่สำคัญมากสำหรับร่างกาย จากโกรทฮอร์โมนพอมันออกมาเป็นยังไงครับ มันก็ มาควบคุมซ่อมแซมกระตุ้นให้การเจริญเติบโตของร่างกาย พวกนี้ สำคัญที่สุดจะโกรทฮอร์โมนกระตุ้นให้เกิดการสร้างภูมิต้านทานโดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวนะครับซึ่งเป็นทหาร เอาไว้ขจัดสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาทำลายร่างกายโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ การสร้างเม็ดเลือดขาวโดยเฉพาะ T cell นี่สำคัญมากเลย นะครับ Natural Killer นี่สำคัญ เพราะว่ามันเป็นตัวขจัด ไวรัสนะครับ <laughs> ตกลงมาถึงตรงเนี้ย ก็มาถึงว่าพอ มาถึงการเดินทางเราก็ช่วยเหลือกัน ให้รู้ว่า <coughs> อวัยวะต่างๆของร่างกายมันมีประโยชน์หมดแล้วครับ ตกลงมาถึงอย่างนี้ครับ มาถึงว่าถ้าเราจะทำให้ เม็ดเลือดขาวมันดีภูมิให้มีภูมิต้านทาน จิตเราต้องสงบพอไม่เครียด ยิ่งกลัวยิ่งภูมิต้านทานยิ่งลดนะครับก็จะมีปัญหาอย่างมากมาย นะ พอมาถึงตรงนี้เราก็มาบอกว่า ถ้าเราหัวเราะทุกวันหัวเราะ เสียงใสๆเนี่ยครับการหัวเราะของเรานี่เป็นการ ขจัดโรคภัยไข้เจ็บได้นะ คือ จริงๆแล้วเราจะดูว่าถ้าเราจะแยก เรากับ สัตว์ นะ แยกกับสัตว์เนี่ยมนุษย์เนี่ย สามารถหัวเราะได้ ยิ้มได้มีอารมณ์ขันได้ หลังๆนี่เราเห็นว่า เราจะมีแมวมีเจ้าน้องหมา <laughs> ก็ฝึกยังไงมันทำท่าเหมือนมันยิ้มได้เหมือนมันหัวเราะได้เหมือนกันนะ แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าพวกนี้มันก็อายุสักแบบน้องหมาก็อยู่สัก9 ปีนะ มันก็อยู่ของมันไป เราเป็นมนุษย์ที่ยิ้มได้หัวเราะได้มีอารมณ์ขันเนี่ยครับ นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ย นะ จริงๆคือสัตว์อื่นๆมันหัวเราะไม่เป็นมันยิ้มไม่เป็นเพราะฉะนั้นแต่ตรงเนี้ยมันก็ทำให้เรา ภาคภูมิใจว่าเราเป็นคน <laughs> หัวเราะได้ยิ้มได้ถึงจะเป็นคนนะครับ แต่คอกส่งเสียงโวเวโวเวแบบเราดู ตอนเขาประท้วงไม่ประท้วงเนี่ยไอ้อย่างนั้นมันไม่ใช่นะครับ พวก พูดตรงๆนะ มันมีเขาบอกว่าพวกปากกระจายตรงกันอาจารย์ผมบอกว่าพวกปากกระจายตรงกันเนี่ยเป็นวิสัยของน้องหมานะครับ พูดแล้วอย่าโกรธ พวกนั้นนะ เห็นใบตองแห้งปลิวก็ยังเห่าเลยไม่ต้องคิดแล้วครับ เห็นปุ๊บเห่าเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปากกับใจมันต่อกันตรงมนุษย์ไม่มนุษย์เห็นใบตองปลิวเราก็ไม่มีอาการอย่างเงี้ยครับเราอาจจะหัวเราะนะเฮ้ยใบตองปลิวนิดเดียวหมามันเห่าเลยว่ะ <laughs> อย่างนี้ครับ ก็เป็นอารมณ์ขันที่สร้างได้นะ ก็มาถึงตรงนี้ก็จะพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ